สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide และวันนี้นิวมีสาระดีๆมาฝากก่อนที่จะไปชมกันว่าสัปดาห์นี้ จะมีภาพยนตร์รายการสารคดีอะไรที่น่าสนใจมาแนะนำกันบ้างนะคะ สาระที่ว่าเนี่ยก็คือ คุณรู้ไหมคะว่า ทุกวันที่ 16 มีนาคมของทุกปี คือวันอะไรบางคนบอกหวยออกไม่ใช่นะคะ วันงดเซลฟี่หรือว่า No Selfie Day ค่ะ งงใช่ไหมคะว่า มีวันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ โดยวัตถุประสงค์ก็เพื่อจะต้องการรณรงค์ให้คนเราเนี่ยนะคะ หยุดถ่ายรูปตัวเอง แล้วก็หันมายิ้มให้กับคนรอบข้างมากขึ้น ซึ่งจากสถิติก็พบว่าผู้หญิงใช้เวลาถ่ายรูปเนี่ยนานถึง 1 ชั่วโมง 24 นาทีในแต่ละอาทิตย์เลยนะคะ เพื่อจะถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเอง ยังไม่รวมแต่งรูปนะคะ ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้เราหมกมุ่นอยู่กับการเซลฟี่มากเกินไป เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากให้เราเนี่ยหยุดพักเซลฟี่ได้แล้วและหันไปยิ้มให้กับคนรอบข้าง หรือว่าคนที่คุณรักมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญจะได้มีเวลามาชมรายการดีๆ จาก TrueVisions ที่มีมาฝากกันเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้จะมีอะไรน่าติดตามกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เรามาชมภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จทั้งรางวัลและรายได้ โดยได้ทำเงินทั่วโลกไปกว่า 300 กว่าล้านเหรียญสหรัฐเลยนะคะ และก็ยังสามารถคว้าออสการ์มาได้อีก 2 สาขา ทั้งสาขาออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยม และก็สาขาออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมด้วยละค่ะ ผ่านงานสร้างสุดอลังการค่ะ งานนี้ได้นักแสดงมาดเท่มากความสามารถอย่างลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ และก็ยังได้โทบี้แม็กไกวร์นะคะ รวมถึงนักแสดงสาวอย่างแครี มาลิแกนด้วยมาถ่ายทอดเรื่องราวโรแมนติกดราม่าสุดเข้มข้นกับเรื่อง The Great Gatsby ค่ะ รักเธอสุดที่รักใน The Great Gatsby The Great Gatsby รักเธอสุดที่รัก วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะ เรามาชมภาพยนตร์ที่อัดแน่นไปด้วยความมัน ความบ้า แล้วก็รางวัลค่ะ เพราะว่าถือเป็นภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยที่คว้าออสการ์มาได้ถึง 6 สาขาในด้านเทคนิคงานสร้างล้วนๆเลยค่ะ ทั้งออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม ออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยม แต่งหน้าและทรงผมยอดเยี่ยม ลำดับภาพยอดเยี่ยม บันทึกเสียงยอดเยี่ยม แล้วก็ตัดต่อเสียงพิเศษยอดเยี่ยม ผ่านฝีมือการแสดงของทอมฮาร์ดี้และชาริสเทรอน ที่รับบทบาทนี้ได้มันทะลุเดือดถึงใจเลยค่ะ Mad Max Fury Road Mad Max ถนนโลกัน เสาร์ที่ 23 มีนาคม เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Movie Hits ช่อง 135 และ 224 ค่ะ เรามาชมซีรีส์แนว comedy สืบสวนย้อนยุคจากเกาหลีใต้กันนะคะ เรื่องราวของหญิงม่ายซึ่งใช้ชีวิตเหมือนมีสองบุคลิกมานานแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ากลางวันนั้นเธอคือหญิงม่ายสะใภ้ตระกูลขุนนางอันทรงเกียรติที่สูญเสียสามีมานานกว่า 15 ปี ผู้ที่ไม่เคยออกไปเจอโลกภายนอก แต่ว่าตอนกลางคืนเธอปิดบังใบหน้าเพื่อจะออกนอกรั้ว แล้วก็ไปช่วยเหลือคนยากจนอย่างกล้าหาญจนกลายเป็นฮีโร่สาวในยุคโชซอนโดยงานนี้ได้อีฮานีมารับบทบาทน่าเอ็นดู มีความโบ๊ะบะน่ารักเข้าขากับพระเอกรุ่นน้องนะคะ อย่างอีจงวอน ซึ่งเคมีเข้ากันสุดๆเลยค่ะ Night Flower อัศวินหญิงใต้จันทราทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์
엄연히 지엄 한 국법이 존재 하고
เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Asian Mall ช่อง 120 และ 239 ค่ะ
나는 당신을 반드시
มาชมซีรีส์สุดมันเอาใจสาวกมวยปล้ำนะคะ เรื่องราวของสองพี่น้องที่เป็นทั้งคู่แข่งบนสังเวียน แล้วก็คู่แข่งในชีวิตจริงด้วยค่ะ แต่ว่าพวกเขานั้นมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนั่นก็คือสานต่อความฝันของพ่อผู้ล่วงลับในการที่จะมีลีกมวยปล้ำอิสระในค่ายของตัวเอง แล้วพวกเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่าต้องไปช่วยลุ้นกันค่ะ Hill Season 1 Hill ปี 1 ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 3 ทุ่มตรงเริ่ม 20 มีนาคม ทาง True Series ช่อง 240 ค่ะ ยุคนี้ใครๆก็ฮิตคำว่าตัวแม่ในวงการต่างๆนะคะ แล้วถ้าเป็นตัวแม่ในพื้นที่ป่าที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตมากมายในธรรมชาติ คุณผู้ชมคิดถึงสัตว์ชนิดไหนคะ และถ้าอยากรู้ว่าบรรดาตัวแม่ในป่ามีวิถีในการดำเนินชีวิตแบบใด ถึงได้รับการยกย่องจากมนุษย์ว่าเป็นตัวแม่ในโลกของธรรมชาติ ต้องไปติดตามกันค่ะ Mother Nature วิถีคุณแม่ในป่าใหญ่ วันศุกร์ที่ 22 และวันศุกร์ที่ 29 มีนาคม เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore Y ช่อง 39 และ 559 ค่ะ นิวจะพาคุณผู้ชมนั้นไปชมความยิ่งใหญ่ของอุโมงค์ที่ถูกสร้างขึ้นในสหราชอาณาจักร ไปเจาะลึกเบื้องหลังการก่อสร้าง ความสำเร็จทางวิศวกรรมอันยิ่งใหญ่ ซึ่งทีมวิศวกรและก็คนงานก่อสร้างมากกว่าหมื่นคน ใช้งบประมาณการสร้างกว่า 19,000 ล้านบาทเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างกว่า 10 ปี เพื่อให้เป็นโครงการด้านวิศวกรรมที่ใหญ่ที่สุดยากที่สุดอีกหนึ่งโครงการที่มนุษย์ทุกคนนั้นควรภาคภูมิใจค่ะ Super Tunnel Season 4 สุดยอดอุโมงค์ปี 4 วันจันทร์ที่ 18 และวันจันทร์ที่ 25 มีนาคม เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore Sci ช่อง 561 ค่ะ จะเป็นอย่างไรถ้าคุณมีชีวิตอยู่ถึง 100 ปี หลายคนบอกว่าโอ้โห จะอยู่อย่างไรคะ100 ปีจะลำบากหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ที่สำคัญคุณจะจัดการกับเงินให้พอใช้ได้อย่างไรในการใช้ชีวิตค่ะ สารคดีชุดนี้จะมาบอกถึงวิธีการเตรียมความพร้อมในวัยเกษียณให้มีความสุข แม้ว่าคุณจะอายุ100 ปีแล้วก็ตามค่ะ
ไม่ได้เตรียมเรื่องประชากรของพวกเขาที่กำลังสูง
Your 100 Year Life ชีวิตปีที่ 100 วันอังคารที่ 19 มีนาคมเวลา
เราไม่ควรหันมาสนใจจริงจังเรื่องความเสี่ยงในการมีชีวิตอยู่จนถึง
3 ทุ่มตรง ทาง True Explore Side ช่อง 561ค่ะ
วัยชรา มากๆเราต้องทำความเข้า
พาคุณผู้ชมนั้นร่วมเดินทางเพื่อสำรวจความหลากหลายทางเพศของสัตว์ ผ่านนักวิทยาศาสตร์ที่ตั้งคำถามค่ะว่า อะไรคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติในเรื่องของเพศ เพราะว่าสัตว์บางตัวนั้นมีพฤติกรรมแบบแปลกๆนะคะ อย่างเช่นนกเพนกวิน นกฟลามิงโก ที่บางครั้งสงสัยว่าสัตว์เหล่านี้คือเพศอะไรกันแน่ค่ะ Queer Planet ดาวแห่งเพศไร้กรอบ
ตั้งแต่ฟลามิงโกเกย์มาดมั่น
วันศุกร์ที่ 22 และวันศุกร์ที่ 29 มีนาคม
จนถึงไพรเมท ที่เป็นแพนเซ็กชวล
เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore Side ช่อง 561 ค่ะ
ปลา การ์ตูนที่เปลี่ยนเพศเขาด้วย
พร้อมนะ
คุณคิดว่ารู้จักธรรมชาติแล้ว คิดใหม่
และสำหรับสมาชิก True Visions ที่อยากจะรับชมย้อนหลังนะคะ โดยเฉพาะสารคดีอื่น ๆ ที่น่าสนใจก็สามารถเข้าไปรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือ True Visions Now ค่ะ บริการสตรีมมิ่งช่องดังระดับโลกที่สามารถรับชมได้ทุกที่ทุกเวลา พร้อมรับชมได้ทันที สมัครแล้วก็ดู True Visions Now ได้แล้ววันนี้ผ่านแอป True ID เว็บไซต์แล้วก็กล่อง True ID ค่ะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสำหรับแพ็กเกจได้ที่ www.truevisions.co.th หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ True Call Center 027008000 ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมนะคะ วันนี้งดเซลฟี่ แล้วก็หันไปยิ้มให้กับคนรอบข้าง หรือคนที่คุณรักมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงใครยังไม่ติดตาม Facebook ของ The Guide รีบด่วนเลยค่ะ เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้กับ Facebook ของ theguide.tv นั่นเองนะคะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆ ที่เอามาฝากกันเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้นิวและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ